สวัสดีครับพี่น้องครับ อินไซด์ ไทบ้านครับผม กะเจอกันยามบ่ายๆเนาะ มื้อนี้กะ บ่ได้ออกไม้ครับผมมื้อนี้ สิพามาเปลี่ยนงาปลาไหลครับผม กะนี่ครับ ตุ่มเฮา งาอีจู นะครับ รู้สึกว่าบางหลังมันสิ มันบ่เขาบ่ค่อยดีครับเขาเรือหรือว่าเขาแล้วมันออกออกได้จังซี่นะ ความคิดผมนะครับหลังนี้ นี่งูจงโปงเลย มันติดมานำตอนผมซื้อมาครับผมนี่ เดี๋ยวผมสิพามาเปลี่ยนครับมื้อนี้ เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการได้ตัวเนาะ นะครับไป ออกมาก่อนออกมาก่อน นี่ครับ ถ้าซื้อมาแล้วมันสิเป็นจังซี่นะครับ เวลาถึงน้ำแล้วข้างในมันบานครับผม ผมสิเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ก็สั่งเอา สั่งมาครับผม สั่งในเน็ต ก็มาตรฐานอยู่ครับ ของ สั่งน้ำ ไอ อยู่ใน ช่อง อย่างตกปลาหาอยู่หากินครับผม อืม เฟซบุ๊กเราชื่อขวัญเครื่องหนัง นะครับ นี่ มาก็สิเป็นแบบนี้ครับ แบบมาตรฐานเลยครับเนี่ย บ่มีออกครับผม อ่ะผมจะเอามาใส่อันหนึ่งเนาะ เอานี่แล้วกันอันแรกนะครับ นี่ก็ประมาณ สองนิ้วครับ งาสองนิ้ว อ่ะ เราเบิ่งอุปกรณ์ครับผม ก็สิมี กรรไกร แล้วก็ นี่ครับเสือกไนลอน นะครับ ผมใส่ไว้แล้วนี่ ก็จะเป็นเข็มครับผม เข็มแบบนี้ผมใส่ การห่มที่มันห่างแล้วเนาะ นี่ครับ มันก็จะมีหูตรงนี้ สอด สอดไว้มัดนะครับหรือใครอยากใส่เข็มแบบธรรมดาก็ได้ครับผม เข็มเบอร์ใหญ่ยังหน่อย อืม เอาสิผูกไว้ยังสิก่อนอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราเอา อันนี้ออกก่อนครับ งาเก่า ปรับเลย นี่ครับ แต่ว่าถ้าตัวซื้อมานี่มันสิน้อยครับผมงา มันสิได้ขยายออก นี่ครับน้อย นี่ มันสิได้ยัดเข้าไปอีก ถ้าผมมีไอ้ กระป๋องปลากระป๋องครับผมสิเอาไฟลนไฟดากแล้วก็จี้เข้าไปเลยบ่ต้องมาตัดจังซี่เนาะ มันก็สิหลุดนะครับก็สิซ้ำนี่พอดีครับผมซ้ำง่าตัวนี้พอดี แต่ตรงนี้ต้องตัด <laughs> ต้องประหยัดตัดก่อน เดี๋ยวตัวนี้สิตัดขึ้นครับผมเพราะว่าใส่มันอยู่สูงเนาะ ให้ง่ามันขึ้นไปข้างเทิงในจังหน่อย ได้ยัง ลองสูบเบิ่ง อ้าว นะครับ นี่ อาจจะได้แล้ว คือได้ง่ายแต่ <laughs> ปกติเฮ็ดไปอย่างโดน โอเค แต่งอีกจังหน่อยครับ ตัดออกเลย ยัดๆเข้าไปยังไงครับผม แน่รู้ซ้ำ <laughs> ตุ่มซื้อกับบ่ค่อยแข็งครับตุ่มซื้อน้ำตลาดนี่ สวยงามแต่งให้ทั้งล่างมัน ต่ำๆยังหน่อยครับเวลามันเขาเขาง่าย อ่ะ ห้อยจังหน่อย ปึ๊บ โอ้ แต่งง่ายแต่มื้อนี้ เอาบัดนี้ก็เงียบครับบัด ตุ่มมันสิมีไอ้ช่องบ่แม่นตุ่มง่ามันสิมีช่องให้ สอดนะครับเสือกไว้มัดอยู่ครับนี่แต่เสือสั่งมาแบบนี้เนาะของอ้ายเพิ่นนะครับ ง่ามาฐานเลยแบบนี้ เริ่มเลย ผมจะสิมัดตั้งแต่ ข้างเทิงครับผมให้มันว่าผมให้มันมาจบที่ทางเทิงนะครับเพราะว่าผมสิมัดออกมาสิบ่อยากให้มันเป็นปมทั้งล่างนะครับ ย่านปลาไหลมันไปถือแล้วมันบ่เข้า อันแรกเข้ากับมัดเลยครับ มัดจังได้ก็ได้ให้อยู่นะครับปมแรก อ่ะนะครับได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเงียบก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวแต่ความถนัดนะครับผมบางคน บางหลังดอกวะ นะครับเขาก็เงียบปึ๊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 บ เงียบพันพันซื่อๆนะครับบางคนก็เอาใหม่มาคัดไว้ซื่อนะครับเดี๋ยวผมจะเงียบแบบ งามแหน่จังหน่อยมื้อนี้ งามของผมดอกวะ ของผู้อื่นจะคิดว่างามบ่ สอดธรรมดาครับผม สอด ห่วยกินเฮียแถวนี้ นี่ครับ ตุ่มมันอ่อนเนาะ สอดประมาณสิครับผมมัดแล้วสอด นี่ ผมกะสี มัดเคียนเลย นี่ครับเคียนไว้ทั้งทึง นะครับแค่นั้นแหละครับ แค่มันก็อยู่แล้ว แล้วก็ไปงูต่อไป นี่ครับผม ผมที่สอง เห็นปะ เคียนนอกงาด้วยครับผม เพื่อความสวยงามเนาะ เอาไว้ข้างนอกเอาเสือกไว้ข้างนอก นี่ครับ ในงามสุดประมาณนี้ครับผม ถึงทางละ ก็มัดสอดธรรมดาครับผมแล้วก็แต่งให้มันงามๆเนาะ รุดบ่เนี่ย วัด <laughs> นี่ครับใกล้เสร็จละ ที่อ้อมๆประมาณนี้นะครับเก็บรายละเอียด นะครับ เอาได้แล้วแล้ว สุดท้าย ก็มามัดกับ อันส่วนอีกหมองนึงครับผมส่วน ตอนต้น บ่มีหยังยาก <laughs> เฮ็ดแบบ ตามสไตล์ผมเนาะ ขอแค่อยู่กับพ่อครับผมให้ปลาไหลอยู่นะครับก็งามได้ส่ำนี้ละ อ่ะ ไปนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะครับ กะ ประมาณนี้เนาะเปลี่ยนงาครับผม นี่จากอันเก่าเป็นแบบนี้ นะครับบานเทเลนะครับ อันใหม่ก็ซื้อมาใส่ครับเปลี่ยนนะครับก็เพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการได้โตนะครับมากขึ้นเนาะ ดีกว่าใส่แบบนี้ นะครับ ก็เป็น สาระเล็กๆน้อยๆครับผมทริคเล็กๆนะครับ บางคนใส่จังไดก็ออกกับบ่เข้าจังซี่ ใส่จังไดก็หลุดตั้งแต่เป็นห้อยเห็นห้อยอยู่นะครับนี่แหละหย่อนง่านะครับ อีกอันหนึ่งเลยนะครับส่วนสำคัญง่านะครับบดี ออกได้นะครับก็มาเปลี่ยนให้เบิ่งเนาะ นี่บ่ออกครับผม นอกจากสีหัวทางอื่น เช็คแล้วบ่หัวครับผม เอานะครับก็เหลืออีกหลายหลังอยู่นะครับเดี๋ยวสิเปลี่ยน เนาะ ครับผมคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้แล้วเนาะครับผมพี่น้อง มาคลิปนี้จังไดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นำครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวสิออกไปดักปลาไหลให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ